สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม คลิปมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม มื้อนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปีห้าหนึ่ง เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใส่งานครับผม อุปกรณ์มีแต่ผานหลังเด้อครับคันนี้ครับผม ดันหน้าบ่มีครับ เก็บรายละเอียด เอ่อ เรียบร้อยครับผม เก็บสีกระทะล้อสีตัวรถเด้อครับ ฝากระโปรงบางคนนี่ยังเป็นสีเดิมเนี่ยนะครับ แต่ว่าฝา เอ่อ บาง ฝากระโปรงก็มีสาดเป็นบางจุดที่มันบุ่ม คือจังสีกระสาดแน่ ครับผม ขอบเลือดไหม้กับสีเดิมครับผม บางคนนี่สีเดิม แต่ว่าสีเทาน่ะก็คือสาดแล้วล่ะครับ กระทะล้อก็เฮ็ดแล้ว ยางหน้าก็พอได้อยู่ครับ ดอกบ่หลายปานใดแต่ว่ายางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ ดอกครับผม ดอกยางยังเหลือหลายใส่กันโดนๆ อุปกรณ์ก็อย่างเดียวนั่นแหละครับ ผานหลังเป็นผานหาใบหยิบสองครับ ผานงามอยู่ครับ เลขไม้สองพันสองร้อยสิบสี่ครับผม รู้สึกว่าเลขไม้สิขาดครับ บอกขึ้น เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องแจ๋วเลยคันนี้ครับ ไฮดรอลิกใส่งานปกติครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม เกียร์ดีครับ ไฮดรอลิกก็ใส่งานปกติครับผม หางเหิงบ่กระตุกดอกครับ ราคาเบาๆครับคันนี้ครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ หาอยู่ก็แวะเข้ามาเบิ่งมาชมได้ครับ ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์เก้าแปด สี่สี่สองสองห้าศูนย์สองครับผม คันนี้อุปกรณ์พันหลังอย่างเดียวเด้อครับ ปีหาหนึ่งครับผม อยู่ร้านก็มีหลายรุ่นอยู่ครับ ที่พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมครับ เพราะว่าสิเป็น สามสิบสองแรงตัวใหม่ สามสิบหกแรง สี่สิบแรง สี่สิบห้าแรง ห้าสิบแรง ถ้าอาบน้ำแต่งตัว อุปกรณ์ใหม่ครับผม ผานหลังใหม่ โรตารี่ใหม่ ผานหลังใหม่ก็ อ่าอยู่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมโรตารี่เมตรหกก็อยู่สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม ผานบุกเบิกฝั่งนั้นก็มีอยู่ โรตารี่มือสองกับพ่อมีอยู่ครับผม อ้อลืมบอกฝั่งนู่นก็มีแมคโครน้อยสองตัวนะครับผม แปดตันกับห้าตันครับผมคันละสองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นบาทสภาพใช้งานปกติครับผม ใช้งานปกติแต่ก็ขายตามสภาพไปครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนเด้อครับมื้ออื่นเลขออกก็ขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ